Hot Property สนับสนุนโดย
All new Camry, the new icon of elegance.
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
360 องศาพาโนเขาใหญ่ โครงการบ้านพักและคอนโดมิเนียม ปลูกเร่นระดับบนเนินเขาส่วนที่สูงที่สุด เปิดรับธรรมชาติภูเขาอันสวยงามรอบด้าน คอนโดมิเนียมทรงวงรี รูปไข่ ออกแบบให้ได้มุมมองของทัศนียภาพที่กว้างมากขึ้น โครงการและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้เสร็จสมบูรณ์พร้อมโอนแล้ว นอกจากห้องชุด 1 2 และ 3 ห้องนอนแล้ว โครงการยังมีส่วนที่เป็นบ้านพักทั้งแบบลากูนวิลล่า เนื้อที่ 90-136 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 200 ตารางเมตร และแบบ Mountain Villa เนื้อที่เกือบ 1 ไร่ พื้นที่ใช้สอย 450 ตารางเมตร ขณะนี้เหลือเพียงไม่กี่ยูนิตเท่านั้น รีบจับจองด่วนนะคะ 360 องศาพาโนเขาใหญ่ ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 9 ถนนธนรัตน์ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียง 1 ชั่วโมงเศษเท่านั้น ติดต่อสำนักงานขายโทรศัพท์ 02 656 0275-7 และ 081 822 8653 Global Top Group ขอเสนอ Olympus City Garden คอนโดมิเนียมหรู สไตล์ยุโรปคลาสสิกใจกลางเมืองพัทยา ซอยกอไผ่พัทยาสาย 3 ตัดกับแยกพัทยาใต้ Olympus City Garden truly a new way of life คอนโดมิเนียมหรู 8 ชั้น 6 อาคาร พร้อม Commercial Area กว่า 60 ยูนิต ตกแต่งอย่างลงตัวให้ความรู้สึกหรูหรา ทันสมัย โดดเด่นด้วย Facility มากมาย ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพอันงดงามของสระว่ายน้ำถึง 5 สระ สวนหลากหลายสไตล์ พร้อมทั้ง Sky Gym ทุกยูนิต ตอบสนองไลฟ์สไตล์และคุณภาพที่ดีของคนเมือง Olympus City Garden มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย Olympus City Garden อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจาก Global Top Group เปิดจองแล้ววันนี้ โปรโมชั่นพิเศษ รับเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจทันทีที่จองซื้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 038 251 586 090 741 7417 Ocean Residential Property ขอเสนอคอนโดมิเนียมราคาพิเศษในพัทยา อาทิเช่น The Cetus จอมเทียน The Palm วงอมาตย์ The Riviera วงอมาตย์ และอื่นๆ อีกมากมาย
พัทยายังเป็นเมืองที่น่าลงทุนนะคะสำหรับอสังหาริมทรัพย์
พบกับเราได้ที่บูธ Ocean Residential Property ตอบโจทย์ทุกการลงทุนสำหรับคอนโดมิเนียมในพัทยา
เชิญพบกับบูธ Ocean Residential Property 1-30 มิถุนายน เซ็นทรัลพัทยาชั้น 1 และชั้น 6 1-30 มิถุนายน Royal Garden พัทยา 16-25 มิถุนายน Fashion Island 26-30 มิถุนายน เซ็นทรัลศาลายา Unique South พัทยา คอนโดมิเนียมทำเลเยี่ยม เชิงเขาพระตำหนักใจกลางพัทยา ดำเนินการก่อสร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โครงการประกอบไปด้วยอาคารพักอาศัย 1 อาคาร เป็นพื้นที่สีเขียวกว่า 4 ไร่ พร้อมสระว่ายน้ำหลายรูปแบบ สนามเด็กเล่น สวนลอยฟ้า Unique South พัทยา มีห้องชุดดีไซน์ทันสมัยให้เลือกทั้งสตูดิโอ 1 และ 2 ห้องนอน ขนาด 22-62 ตารางเมตร ทุกห้องเปิดรับมุมมองให้ได้สัมผัสวิวทะเลอ่าวไทย วิวเมืองพัทยา และหาดจอมเทียนอันงดงาม Unique South พัทยาเหลือเพียงไม่กี่ยูนิตแล้ว โทรนัดหมายได้ที่ 02 651 9600 ด่วนนะคะ Unique South พัทยา โครงการดีๆจาก Raymond Land ล่าสุดจากสยาม Real Estate Solution บ้าน The Grand Park เชียงใหม่ บนถนนใหญ่วงเวียนรอบ 3 อำเภอสันทรายเชียงใหม่ ด้วยพื้นที่กว่า 43 ไร่ กับบ้าน 2 ชั้น 5 แบบ เพียง 147 หลัง เย็นสบายด้วย High Ceiling เปิดรับธรรมชาติด้วยกระจกบานใหญ่โดยรอบ ครบทุกฟังก์ชันการใช้สอยด้วยวัสดุคุณภาพ พรั่งพร้อมด้วย Facility Clubhouse สวนสาธารณะขนาดใหญ่ ระบบ Automatic Gateway และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง เปิดจองราคา Pre-sale เพียง 3,390,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ทำสัญญาเพียง 60,000 บาท รับส่วนลด 100,000 บาททุกยูนิต สอบถามรายละเอียดได้ที่ 084 221 4488 หรือ www.siamres.com เป็นยังไงบ้างคะ โครงการที่น่าสนใจในวันนี้ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ